เราจะไปดูขบวนการของกาแฟที่ออกมาเป็นแพคเกจจิ้งแล้วไปคั่วคั่วเสร็จแล้วเป็นยังไงไปดูกันครับ เบิกทาง Explorer คุณเชื่อหรือไม่ว่าการเดินทางเที่ยวในช่วงฤดูฝนเนี่ยเป็นช่วงฤดูที่ถือว่าสวยที่สุดที่ผมเนี่ยชอบมากที่สุดคือฤดูฝนครับทำไมผมถึงชอบเที่ยวฤดูฝนเหรอเดี๋ยวพามาดูครับว่าที่นี่จะทำให้คุณประทับใจไหม ถึงแล้วนี่คือจุดกางเต็นท์พักค้างแรมเราคืนนี้ครับบ้านแม่มอนที่มองเห็นว่าตรงนั้นคือดอยช้างครับส่วนตรงนี้คือบ้านแม่มอนที่มีบรรยากาศวิวบอกได้เลยว่าสามร้อยหกสิบองศาที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าคุณเคยเห็นมาแล้ว ตื่นเช้ามาพักพวกมาปลุกเลยตื่น <laughs> อย่างรวดเร็วต้องรีบตื่นเพราะว่าบรรยากาศตอนเช้าของที่นี่เนี่ยก็คือบ้านแม่หม่อนเนี่ยจุดกลางเต็นท์ของบ้านแม่หม่อนบอกได้เลยว่ารองรับนักท่องเที่ยวได้เป็นร้อยๆคนครับเพราะว่าจุดกลางเต็นท์ที่นี่เขาทำไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นมาครับเพราะว่าโฮมสเตย์ของเขาก็มีแต่มันยังไม่พร้อมนะสำหรับคนที่จะนอนโฮมสเตย์บ้านแม่หม่อนตรงนี้คือบ้านแม่หม่อนส่วนตรงนู้นคือดอยช้าง
แม่มอน
ส่วนฟากฟากไปตรงนู้นก็คือปางขอนบ้านแม่หม่อนหรือแม่มอน
แม่มอนครับ
บ้านแม่มอนถ้าพิมพ์ Google ก็แม่มอนนะเดี๋ยวตั้งชื่อผิดมาปลุกเราแต่เช้าเพื่อที่ให้เรากินกาแฟครับกาแฟของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงลองชิมดูซิเสร็จยังแห่งน้ำกาแฟ
กำลังเดือดครับ
น้ำกำลังเดือดบอกว่าเมื่อเช้านี้เมียเมียถอดปลั๊กไฟก็เลยต้องมาเอาเตาแก๊สที่นี่ต้มครับ <laughs> ไหนหมุนแป๊บนี่เอากาแฟเม็ดเอาเม็ดกาแฟมาดูซิอันนี้คือกาแฟที่อาเยผลิตแล้วก็ส่งลูกค้าใช่ไหมอันนี้
นี่ นี่ครับ ครับ ใช่ครับผลิตเอง
อ๋อแพ็คส่งลูกค้าเลย
ใช่ครับ ผลิตเองทำเองกระบวนการทุกอย่าง
นี่คือเม็ดกาแฟ เม็ดกาแฟอย่างนี้ขบวนการทุกอย่างผลิตที่นี่อยู่ที่นี่แล้วก็ชิมกาแฟเม็ดอย่างนี้เลย
ผมทำเองครับ ครับ
เม็ดกาแฟก็คือต้นกาแฟเนี่ยข้างหลังที่คุณเห็นเนี่ยคือต้นกาแฟหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่
นี่คือป่ากาแฟ
ใช่ครับ
ป่ากาแฟบ้านแม่หม่อนใครอยากจะมากินกาแฟบ้านแม่หม่อนกับผมเนี่ยมาเด้ออันนี้คือกาแฟสดๆอืม แล้วก็ไม่ต้องมีเครื่องฟีดน้ำร้อนมาเทจวกใส่เลยเหรอ
ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับง่ายๆครับ
อ่ะ ง่ายๆนี่ถอดออกมานี่
หลักการง่ายๆอันนี้คือเรากินอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้ามีน้ำร้อน
มีน้ำร้อนกินได้เลยนี่คือ
ครับมีเครื่องเล็กๆแบบนี้สักอันแล้วก็มีกาน้ำแค่นี้ก็กินได้แล้วครับ
ผลเลย เอา เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าขบวนการการผลิตกาแฟของบ้านแม่มอนเนี่ยเป็นยังไงนี่จากนั้นอาเยก็จะเอาน้ำเนี่ยเทลงไปเลยจวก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 
นี่ค่อยๆเทนะ
อืม จวกจวกลงไปเลยเหรอตรงนี้เนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยตัดออกไปก็คือเดือนเมษาพฤษภาตัดออกไปคือเดือนเมษาพฤษภามิถุนาตัดออกไปประมาณสามเดือนที่ตรงนี้มันจะเป็นหมอกคนละหมอกครับเป็นหมอกควันหมอกควันไฟอ่ะคือไม่น่ามาหรอกแต่หลังจากนั้นเนี่ยที่นี่เนี่ยแปดเดือนถึงสิบเดือนเนี่ยแปดเดือนถึงสิบเดือนเนี่ยคุณสามารถมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้ครับเพราะว่าบนยอดดอยนี่ก็จะเห็นเมฆหมอกไหลรัวรัวรัวอย่างเงี้ยแล้วก็มาชิมกาแฟบ้านแม่มอนดูว่ารสชาติของกาแฟบ้านแม่มอนเนี่ยจะแตกต่างจากกาแฟที่อื่นไหมต้องมาสัมผัสมาอยู่มากินมาเป็นคนอาขาที่นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูเม็ดกาแฟครับสักพักสักพักเดี๋ยวจะไปเดินดูเม็ดกาแฟบรรยากาศที่อยู่บนยอดดอยบ้านแม่มอนนี่แหละนี่คือเม็ดกาแฟสดๆเลยเด้เอออยู่
ครับ ครับ แก้วดริปกาแฟนะครับ
บรรยากาศมาปลุกแต่เช้านี่แหละเอาง่ายๆเลยลองชิมดูก่อนว่ารสชาติกาแฟเราจะได้ชิมกาแฟทั้งวันละวันนี้ เขาชดเหมือนน้ำชาเลยเขาเขาไม่ได้ซดเหมือนเราเลยนะเขาซดหัวหัวเหมือนญี่ปุ่นน่ะแต่ของเรานี่กินกินกาแฟนี่ต้องจิบจิบอ่ะ
ต้อง คือ เวลากินกาแฟน่ะต้องซดนะครับพี่ต้องซดแรงๆ
โอ้
เพราะว่ามันมันจะได้กลิ่นจะได้รสชาติด้วย
อ่าเขาเขาบอกว่าเขาซดเขาซด
เนี่ยมันรสชาติมันจะออกมา มันแตะลิ้นแตะคอ
ไปนั่งกินร้านกาแฟเขาคงบอกโอ้โหไอ้นี่มึงกินอุบาทมากเลยนะเนี่ย <laughs> แต่รสชาติกาแฟมันหอมนะมันหอมแล้วมันเข้มขนาดชงแค่นี้มันหอมแล้วมันเข้มโอ้วันนี้สงสัยจะดีดทั้งวันแน่เลยวันนี้
ใช่
สุดยอดแล้วแม่กาแฟที่นี่โอ้ มาเด้อ ที่นี่ที่ความสูงระดับกว่าพันกว่าเมตรครับ พันสามร้อย เมตรเห็นจะได้ก็คือที่นี่เป็นพื้นที่หนึ่งของจังหวัดเชียงรายครับบ้านแม่หม่อนตำบลห้วยชมพูจังหวัดเชียงรายเด้ออันนี้คือบรรยากาศตรงนี้ครับบ้านแม่หม่อนคือจุดศูนย์กลางการปลูกกาแฟครับกาแฟที่นี่เขาบอกว่าอร่อยไม่แตกต่างจากดอยช้างที่อยู่ข้างๆนั่นเลยนี่อันนั้นคือดอยช้างนะครับอันนั้นคือดอยช้างส่วนดอยข้างๆที่อยู่ข้างหลังด้านนู้นนั่นก็คือปางขอนครับส่วนตรงกลางตรงนี้ก็คือแม่หม่อนและสิ่งที่ผมอยากจะพามาแม่หม่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ากาแฟที่นี่เนี่ยรสชาติบอกได้เลยว่าเป็นจังไหนมาเบิ่งกันนี่ นี่คือกาแฟแม่มอน วันนี้จะพามาลองชิมกาแฟดูครับว่ากาแฟแม่มอนเป็นยังไง แล้วก่อนที่จะชิมกาแฟเนี่ยเขาก็จะมีอะคาเดเมีย
มาคาเดเมียครับ
ฮะมาคาเดเมีย
มา
มาคาเดเมียนี่
เออ
เราก็จะงัด
อ่าลอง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 งัดให้ดูลองทำให้ดูเอามามาเอาตัวนี้มา
งัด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 ก่อนนี่มาคาเดเมียมันใหญ่เกินไปไหม
อ่า
ค่ะ ใหญ่ค่ะ
อ่าโอ้โหถ้าโดนเล็บล่ะ
ไม่โดนค่ะ
ถ้าโดนล่ะ
ไม่ค่ะ เราเรารับประกันว่าไม่โดนค่ะ
เพราะเพราะอันนี้คือมันมีความห่างของมันครับ
อ๋อ อ๋อ
เรากันไว้มัน
อันนี้คือมัคคาเดเมียกินมัคคาเดเมียก่อนครับแล้วเราจะบอกว่ารสชาติของกาแฟของที่นี่เป็นยังไงเพราะที่นี่ถ้าคุณมาคุณก็จะได้กินมัคคาเดเมียสดด้วยครับถูกด้วยจากนั้นเราก็จะทำการชงกาแฟโดยอาเย
นี่ ครับผม
ดูซิว่ากาแฟรสชาติของอาเยเป็นยังไงเขาบด
นี่ครับอันนี้คือ เราไม่ได้ทำด้วยเครื่องนะครับเนี่ยเครื่องมือครับเครื่องมือใช้มือครับ
ต้องบดด้วยมือเท่านั้น
นะครับนี่คือ
อาเยพามาบดด้วยมือครับทริปที่แล้วเราพาไปกินกาแฟเนี่ยจะโชว์นมครับตอนนี้ไม่ได้โชว์นมไม่ได้ใส่นมหรอกครับเพราะว่าตอนแรกบอกว่าจะเอาภรรยาอาเยเนี่ยเป็นคนถ่ายอาเยบอกไม่ได้เห็นคลิปที่แล้วของคนเบิกทางไปถ่ายที่ขอนแก่นบ้านปลายไม้ชงกาแฟแล้วมันรู้สึกสยิวก็เลยขอชงเองเลยอันนี้คือกาแฟรสชาติของหมู่บ้าน
แม่มอนครับ
แม่มอนนะครับนี่คือการชงกาแฟว่ากาแฟรสชาติจะเป็นยังไงใครก็กด
ครับ หมู่สอง
Google ดูแล้วก็แล้วกันว่าบ้านแม่มอนอยู่ตรงไหนกาแฟใครอยากได้ห่อแพ็กเกจแบบนี้มีครับมีมีขายเหรอ
ครับมีครับมีครับ
เดี๋ยวมีขายเดี๋ยวเราจะพาไปดูขบวนการผลิตของอาเยครับว่าของเขาผลิตยังไงมาตรฐานแบบไหนเดี๋ยวเราจะได้ไปครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอชิมกาแฟก่อนได้ไหม
นี่ ครับครับได้ครับได้
เอา เออเอาอาเยจะ present ก่อนใช่ไหม
อันนี้คือ dry process ครับ
ฮะ
dry process
dry process มันคือว่าอะไรอ่ะ
ครับ มันคือ dry process คือเราเก็บเมล็ดมาสดๆแล้วก็เราไม่ไม่ต้องไม่ต้องกระเทาะเปลือกนะครับเราเอามาตากตากจนแห้งนะครับตากจนแห้งคือเราไม่ต้องไม่ต้องสีไอ
อ่า อ่า อ่า
ไอเชอรี่ครับไม่ต้องสีเชอรี่แต่เอามาตากเป็นเม็ดให้มันแห้งเลยครับตากแห้งต้องตากเป็นเดือนนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับกว่าจะทำได้นะตัวนี้นะครับราคาก็แพงนะ
อืม อืม อ่า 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 ครับอ๋ออันนี้คือพรีเมียมพรีเมียมพรีเมียมอืมพรีเมียมไม่ไม่ต้องโชว์ผมเลยไอเย
พรีเมียมเลยครับ อันนี้คือ honey ครับ honey
ฮันนี่คือฮันนี่สีอีสาน
honey คือเราสีกระเทาะเปลือกแล้วแต่ว่าเราไม่ต้องไปแช่น้ำครับไม่ต้องไปแช่น้ำมันมีเมือกของกาแฟเราก็ไปตากแห้งแบบนั้นนะครับครับ
น่ะ มีสีด้วย อ๋อ อ๋อไปมาก่อนมาน้ำ
หมักหมักแค่หนึ่งคืนนะครับหมักหนึ่งคืนครับ
อืมเอาขอไอเย present present
ครับ ครับ ครับแล้วแต่แล้วแต่กรรมวิธีของแต่ละคนเราก็มันไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันแต่ไอเยพยายาม present ว่ากาแฟของผมเนี่ยดีเดี๋ยวแบรนด์ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปตีแบรนด์เดี๋ยวเราจะไปตามแบรนด์ของอาเยใครอยากทำแบรนด์ตัวเองก็มาหาอาเยได้ที่บ้าน
เราก็มีความแตกต่าง แม่มอนครับ
แม่มอนผมเริ่ม
หมู่สองตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับผม
ถ้าไม่พูดนะผมลืมแล้วผมก่อนไปแต่ละบ้านจงหลงดอยแล้วตอนนี้เมื่อวานก่อนก็อยู่ปางกลางวันนี้มาอยู่แม่มอนกาแฟเสร็จแล้วครับ
ครับ ครับ ครับเสร็จแล้วครับ
กาแฟโอ้ย
เออ อ่าเอาเอาชงหน่อยครับชงชงชงอ่าเออ
อากาแฟ ปึ๊บ
เอา
เมื่อได้รสชาติของกาแฟมาแล้วครับเมื่อเราเคี้ยวมะคาเดเมียไปแล้วครับเราก็จะล้างปากด้วยตัวกาแฟครับเพราะว่ากาแฟที่นี่มันจะรสชาติแบบไหนเนี่ยผมเนี่ยปากเนี่ยบอกได้เลยว่ากินกาแฟเนี่ยร้านดังที่สุดในประเทศไทยเนี่ยที่มีอยู่ทุกปั๊มเนี่ยผมสั่งตัวที่แพงที่สุดของเขาครับกินแต่ตอนนี้ผมจะมาลองชิมที่ว่าต้นตำรับของกาแฟที่เกิดขึ้นที่สูงที่สุดของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้สูงที่สุดหรอกแต่ปลูกในพื้นที่เขตจังหวัดที่สูงสุดของประเทศไทยเหนือสุดจะเป็นยังไง กินกาแฟมันออกละมุนละมุน
ครับ หวานคอใช่ไหมพี่ปู
ใช่
ใช่ไหม
ขมปากพอกึบลงไปมันไม่ได้ขมไปในในในปากมันจะขมเฉพาะด้านนอกครับกาแฟอันนี้ก็คือรสชาติของกาแฟที่ร้านใหญ่ๆที่สุดในประเทศไทยเนี่ยเขาก็มาซื้อที่นี่ไปทำเป็นแบรนด์เนมของเขาครับถ้าคุณอยากรวยคุณอยากมีคุณอยากได้เปิดร้านกาแฟโทรมาได้เลยเบอร์โทร
ใช่ ศูนย์เก้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งสองศูนย์เก้าหนึ่ง
จำเอาเองกันแล้วกันเด้อบ่าอาเยไปเดี๋ยวอาเยจะ present ว่ากาแฟของเขาสวนของเขาพื้นที่ของเขากาแฟทั้งหมดที่อยู่ที่นี่เนี่ย
เอาเอาพ่อหลวงพ่อหลวง
เป็นยังไงใครอยากจะมาพักที่นี่อยู่ที่นี่กินที่นี่บอกได้เลยว่าบรรยากาศเนี่ยที่คุณพากันไปแถวเพชรบูรณ์เนี่ยไม่ได้ครึ่งที่นี่ครับจุดชมวิวจุดกางเต็นท์มีครบหมดทุกอย่างให้คุณเพียบพร้อมถ้าคุณมาเมื่อไหร่มาหาพ่อหลวงบ้านที่นี่เขาจัดให้คุณเลยที่กางเต็นท์ถ้าบอกว่าไม่สวยมาเหยียบผมได้เลยไปเดี๋ยวเราไปสวนกาแฟดีกว่าได้กินกาแฟแล้วเราจะได้เห็นว่ากระบวนการการทำกาแฟของอาเยเป็นยังไงครับไปเลยไหม
ครับ
ไป นี่คือเม็ดกาแฟครับอันนี้คือเม็ดกาแฟไม่ใช่อาราบิก้านะอันนี้คือโรบัสต้าไม่ใช่อันนี้คืออาราบิก้านั่นแหละเออโอ้อันนี้คือเม็ดกาแฟอาราบิก้าครับอาราบิก้าเนี่ยมันจะมีรสชาติของความอร่อยส่วนโรบัสต้าเนี่ยมันจะมีความหอมก็คือกาแฟเนี่ยจะพามาดูปะนี่ผมพามาดูแทนเจ้าของสวนเลยกาแฟตอนนี้ยังไม่สุกเราจะไปเก็บกาแฟได้ช่วงไหน
ช่วงเดือนตั้งแต่เดือนกันยาก็แต่เป็นโซนข้างล่างเนี่ยพื้นที่เป็น
กันยา
เริ่มเขาเริ่มเก็บตั้งแต่เดือนกันยาก็มี
กันยาเนี่ยถ้าใครอยากจะมาดูวิธีการเก็บกาแฟของบ้านแม่ม่อนเนอะก็มาได้เลยครับเพราะว่า
สิ้นสิ้นเดือนกันยาก็จะมีครับ
สิ้นเดือนกันยามาได้เลยใช่ไหม
ครับจะเริ่ม
โอ
เริ่มห้น่อยๆแล้วครับแต่ถ้าเดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกราใช่ไหมกุมภา
ครับผม เออ อืมไล่เยอะไล่เยอะงงละ
โอ้หลายหลายเดือนครับหลายเดือน
อ่ะ
กันหลายเดือนกว่าจะ
ง่ายๆเริ่มตั้งแต่กันยาไปจนถึงเดือนธันวา มีแก่ไล่เดือนให้ด้วยนะปะอันนี้คือรสชาติของกาแฟที่เราชิมมาแล้วเนี่ยกาแฟที่มันแก่ๆเนี่ยใครอยากมาดูใครอยากมาเซลฟี่ใครอยากมาถ่ายเนี่ยก็มาถ่ายได้เลยครับไร่กาแฟเนี่ยใครที่ชอบรสชาติกาแฟโดยเฉพาะคนเมืองที่ชอบเซลฟี่เนี่ยมาได้เลยครับมองข้างๆนั้นก็จะเห็นดอยช้างด้วยนะมาดูดิแหม บนี่อันนี้คืออยู่ในเทือกเดียวกับดอยช้างครับอันนั้นคือดอยช้างนั่นนั่นแหละคือหัวช้างภาพลงมานั่นแถบทั้งหมดที่เขียวทั้งหมดนี้พื้นที่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่ปลูกกาแฟครับที่อยู่ความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อย เมตร
ตรงนี้อยู่ในระดับพันพันสองร้อยครับตรงนี้ครับ
พันสองร้อย อืมก็กาแฟเนี่ยเขาบอกว่าที่ระดับความสูงเก้าร้อยไปจนถึง
อยู่
หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย
ไม่พันห้าถึงพันหกนะครับ
<laughs> อย่างนี้แหละอยู่กับเราดอยต้องมีความจริงนะคุณจะพูดความเท็จไม่ได้นะเขาจะบอกว่าตรงนี้พันสอง ตรงนี้พันสาม ตรงนี้เก้าร้อยพาพามาดูเพราะว่ามันใกล้ค่ำแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างครับเพื่อจะไปดูขบวนการการทำกาแฟที่ให้ได้รสชาติที่อร่อยและรสชาติของกาแฟที่อร่อยของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างพามาดูว่ากาแฟที่เขาเก็บจากที่นี่แหละเป็นยังไงบ้านแม่หม่อนเนี่ยนี่แหละพามาดูต้นกาแฟก่อนถ้าไม่เห็นต้นกาแฟก็จะไม่เชื่อว่ากาแฟแม่หม่อนเนี่ยต้นมันดกจริงโอ้โหนี่คือกาแฟเวลาเจ็บเขาเจ็บยังไงพี่อาเยเนี่ยกาแฟเนี่ยเวลาเจ็บ
เราเก็บเก็บทีละเม็ดครับเรา
ไม่ได้เจ็บรูดรูดเหรอ
ครับรูปแบบนี้ไม่ได้ครับมันเสียนะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าเรารูปมันดึงแบบเนี้ยมันผลกระทบกับต้นด้วยนะครับ
เอาเหรอ อ๋อ
คือต้องต้อง
เวเวลาเจ็บนี่เจ็บยังไง
ครับเราต้องต้องคำนึงถึงระยะยาวด้วยนะครับพี่เวลาเก็บอะเราเราเลือกเก็บเฉพาะที่ที่เม็ดไอ้ที่สุกสุกแล้วนะครับแต่
อ๋อ อ๋อเขาจะไม่ได้รูดปืดปืดถ้าเป็นผมมาเก็บกาแฟเนี่ยผมจะรูดปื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 ดไม่ได้เก็บทีละเม็ดที่นี่เก็บทีละเม็ดเลย
นี่คือ ครับ ครับเก็บทีละเม็ดครับต้องพิถีพิถันครับไม่ไม่สามารถถ้าเราลูบแบบ
โฆษณาไปไหมเนี่ยพี่ถีพี่ถันเนี่ยดูโฆษณาเยอะเกินไปหรือเปล่า
นะครับ มันไม่ครับมันคือความจริงครับ
พี่ถีพี่ถันจริงๆเลยเหรอ
ครับพิถีพิถันต้องเก็บทีละเม็ดครับเก็บทีละลูกครับ
อ่ะเก็บทีละลูกใครอยากมาดูก็มาดูเดือนกันยาก็แล้วกันเก็บทีละลูกเขาบอกว่าท้ายเดือนกันยาหรือว่าต้นเดือนท้ายๆต้นเดือนกันยาเขาหยุดให้ยาวๆก็ไม่ได้หยุดก็มาท้ายเดือนกันยาเนี่ยเห็นบอกว่ามีหยุดยาวก็มาได้เลยมาดูต้นกาแฟที่มันดกๆอย่างนี้เราจะไปดูขบวนการของกาแฟที่ออกมาเป็นแพคเกจจิ้งที่จะพาเป็นสีสีเสร็จแล้วคัดออกมาเป็นเกรดเกรดไหนแล้วไปคั่วคั่วเสร็จแล้วเป็นยังไงไปดูกันครับเพราะที่นี่คือหมู่บ้านแม่หม่อนเด้อ
ถ้าท้ายเดือนครับ
เมื่อได้เม็ดกาแฟมาแล้วครับก็ผ่านกระบวนการสีให้ได้เม็ดกาแฟที่ได้คุณภาพที่ดีที่สุดครับ ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงครับก็สีเสร็จสีเสร็จเนี่ยแล้วก็จะนำส่งลูกค้าทันทีเลยลูกค้าสั่งคั่วแบบไหนเดี๋ยวจะพาไปดูโรงคั่วอันนี้คือ
อันนี้ครับอันนี้
อันนี้คือ A เลย A เลยใช่ไหม
นะครับ ครับ
อยากได้แบบไหนสั่งมา
กลิ่น
หอมหอม
กลิ่นฝิ่นล้วนๆเลยครับ
กินฟินเหรอ
ครับ กลิ่นฝิ่นถ้ากาแฟดีไม่ดีเราต้องดมดูว่ากลิ่นกาแฟคือเหมือน ลักษณะเหมือนฝิ่นนะครับก็ต้องมีกลิ่นฝิ่นถึงจะดีนะครับเรียกว่า
อ๋ ฮะใครไม่เคยได้กินฝิ่นนะก็ไม่รู้แต่เราเนี่ยคุ้นชินกับกลิ่นแบบนี้กาแฟเนี่ยมันจะเป็นเม็ดกลมๆแบบพีเบอรี่เขาบอกว่าอย่างนั้น ก็จะมีหลายขนาดครับกาแฟเนี่ย ก็ มี A B C แล้วก็ Double A แล้วก็สุดท้ายเนี่ยกาแฟเนี่ยก็จะไปสู่ร้านกาแฟแบบกาแฟโบราณก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือกาแฟที่ไปส่งร้านกาแฟโบราณครับครับนี่อันนี้ ใช้ไหนนี่ P เฮ้ยมันมีด้วย P
เอาอย่างพีเบอรี่อย่าง
อ๋อ พีเบอร์รี่ <laughs> มีคำย่อด้วยโอ้ยมี P ด้วยอันนี้เป็น A นี่แหละกาแฟหนึ่งไร่ก็ได้แค่นี้แหละครับ
ถ้าถ้าเป็นตัว P มันก็ถ้าทำเต็มเต็มก็เขาเรียกว่าพีเบอรี่นะครับพี่
อ๋อพีเบอรี่อ๋อมาใครอยากมาลองกาแฟเราจะนำกาแฟเนี่ยครับไปทำการคั่วครับคุณจะได้เห็นกระบวนการคั่วแหละว่าคั่วสุกคั่วแก่คั่วอ่อนคั่วกลางๆเป็นยังไงได้ชิมกัน เครื่องคั่วไม่ได้นั่งคั่วแบบอาซิมอาม่าอาแปะนั่งคั่วแบบนั่งคั่วนะครับคั่วเนี่ยเขาผ่านกระบวนการคั่วเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับมาจากตุรกีเลยได้เนี่ยหอมเลยเนาะ อันนี้คั่วอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เข้มคั่วเข้ม
ไอ้ คั่วเข้มเหรอ
ครับ
คั่วเข้มมันจะคั่วไหมอ่ะ
เข้มมันเอาน้ำมันอย่างนี้อ่ะ
อ๋อคั่วเข้มมันจะออกน้ำมันอันนี้คือคั่วเข้มนะ
ครับ
หยิบได้นะ
ได้ได้
ว่าคั่วเข้มเนี่ยมันจะออกเป็นน้ำมันน้ำมันนิดนึงครับ
มันก็คั่วเข้มก็มันมีสองระดับอ่ะคือระดับแบบ เอ่อคั่วเข้มแต่ไม่ออกน้ำมันมันก็มีอีก
อืม
ระดับหนึ่งแต่คั่วเข้มออกน้ำมันมันก็เขาคั่วได้สองระดับนะ
สองเลเวล
ครับ
อืมนี่นี่นี่มันยังคั่วอยู่ข้างในเนี่ยได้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 นี่
ใช่
นี่แหละคือกระบวนการท้ายท้ายแถวเพื่อที่จะส่งลูกค้าแล้วลูกค้าอยากได้แบบไหนก็จะจัดส่งให้ครับมาดูซิว่ากาแฟแบบนี้คุณชอบไหม
ลองลองดู
อันนี้จะเห็นชัดเจนครับว่าระหว่างคั่วเข้มที่มีอยู่สองแบบครับคั่วเข้มสองแบบหมายความว่าคั่วที่ให้มันมีน้ำมันด้วยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ลองลอง เข้มจัดเลยครับ
เนี่ยเข้มจัดเนี่ยส่วนเข้มที่ไม่มีน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าจะเปรียบเทียบกันเนี่ยสองตัวเนี่ยเห็นไหม ความเงาของมันนี่จะแตกต่างกันครับเพราะว่ากาแฟเราสามารถที่จะกำหนดให้มันได้แตกต่างกันได้โดยคั่วเข้มคั่วก่อนคั่วกลางคั่วมันก็มีอยู่สี่แบบใช่ไหม
สี่แบบห้าแบบเลยครับ
อันนี้คือคั่วเข้มอ่า ถุงหนึ่งกิโลอ่ะ
อันนี้คั่วสี่โลคั่วสี่โล
คั่วสี่โล เตาหนึ่งนี่คั่วได้กี่กิโล
ห้ากิโล
ห้ากิโลเอง
ครับหม้อหนึ่งคั่วได้
ห้ากิโลหม้อหนึ่งอะนะ
ห้ากิโล
ได้ห้ากิโลกี่นาทีเนี่ยเวลาใช้เวลา
ก็ ประมาณสิบสามนาทีครับ
คั่วเข้มคั่วอ่อนนี่สิบสามนาทีหมดเหรอหรือว่าแต่ละแต่ละอย่าง
ไม่ไม่ไม่ครับ
ขั้วอ่อนนี่อ่าประมาณสิบสองนาทีสิบสองนาทีกว่าอะไรอย่างนี้ขั้วกลางก็เหมือนเลยเลยนิดหน่อย
อ๋อ อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
อันนี้อันนี้ยังยัง
อ๋อ
อันนี้เอ่อใกล้จะเสร็จแล้ว
คั่วเสร็จแล้วเนี่ยจะไปถึงมือลูกค้าเนี่ยรสชาติยังคงเดิมใช้เวลาอยู่ได้กี่วัน
ต้องเก็บไว้สามวันอย่างนี้
อืม
ความหอมถึงจะออกมา
อ๋อต้องเก็บไว้ก่อนสามวัน
เพราะว่าต้องระเหยพวกแก๊สพวกไอความร้อนอะไรต่างๆให้มันเพราะว่า
เหมือน ครับ
ให้มันออกมาก่อน
ใช่เพราะเพราะว่าในในเม็ดกาแฟเนี่ยเวลาเราคั่วแล้วมันมันมีแก๊สใช่ไหมครับมันมีแก๊สอยู่ในตัวมันนะความร้อนมีมีแก๊สมันสะสมอยู่ในไอเม็ดกาแฟก็
เออเออ เออ
ปล่อยปล่อยไว้ให้อยู่ประมาณสองถึงสามวันอ่ะแล้วพวกแก๊สเนี่ยมันจะระเหยออก
อ่า ก็แปลว่าคั่วเสร็จเราจะทำการแพ็คครับนี่
มันมี
มามาดูว่าเราทำการแพ็คเพื่อที่จะให้ลูกค้านี่นู่นเวลาแพ็คนี่ต้องเอาใส่ระหว่างเบ้าด้วย
อันนี้คือมันเป็นวาล์วนะครับ
อ่า
วาล์วของรูเพราะว่าอากาศตัวเนี้ยอากาศข้างในมันออกมาได้แต่ว่าของข้างนอกเนี่ยไม่สามารถจะเข้าไปได้นะครับมันมีวาล์วของมันเนี่ยครับอ๋อครับ
อ่า ครับ อ๋อมันมีวาล์วของมันเปิดปิดของมันสงสัยว่าเอ๊ะเป็นรูรูทำไมมันถึงเป็นรูรูอะไรเงี้ยอธิบายให้ฟังแล้วนะเยลอธิบายฟังแล้วอ้าวจากนั้นสาวเจ้าหล่อนก็จะทำการแพ็คครับคนกอกก็กอกเสร็จแล้ว
นี่ครับ
อันนี้กี่กิโลจ๊ะ
ห้าร้อยกรัมค่ะ
ห้าร้อยกรัม ปั๊บ พร้อมนำส่งครับใครอยากได้บอกเดี๋ยวส่งให้ <laughs> อ๋ออันนี้แพ็กเกจจิ้งนี้ต่างกันเหรอ
มันก็
นี่สองร้อยห้าสิบกรัม
ไม่ต่างกันครับ
สองร้อยกรัม
อันนี้ห้าร้อยกรัม
เอาแล้วสีสีดำกับสีทองมันต่างกันยังไง
เอ่อต่างกันอันนี้เป็นข้อกลางอันนี้เป็นข้อเข้ม
อ๋อกลางเข้มเออมันก็จะมีสีแยกกันครับกลางเข้มอ่อนใครอยากได้กลางเข้มอ่อนก็บอกเอาเดี๋ยวจัดสีให้
ส่วนใหญ่เวลาลูกค้าจริงๆเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าใส่ถุงสีขาวมาเนี่ยสีเงินใช่ไหมสีสีเงินมาก็จะรู้ว่าอันนี้คือกาแฟคั่วอ่อนถ้าจะเป็นสีทองแบบนี้เขารู้ว่าอันนี้คั่วกลาง
ครับ อืม
ถ้าเป็นถุงดำเขารู้เลยว่าอันนี้คั่วเข้มอะไรอย่างเงี้ย
อืมลูกค้าจะรู้ อยากได้ต้องรอหม้อใหม่ จะให้ชิมครับว่ากาแฟที่คั่วมาสดๆเนี่ยเราจะให้ชิมเลยว่ามันรสชาติเนี่ยเป็นจังไหน อย่างที่อาเยบอกเลยอ่ะกาแฟพอคั่วเสร็จแล้วเนี่ยต้องรอสามวันครับความหอมและความเข้มข้นที่มันอยู่ในปากเนี่ยมันถึงจะออก
ครับ
ถ้าคั่วมาเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปชงเลยเนี่ย
จะมีกลิ่นแก๊สของ
มันจะมีกลิ่นแก๊สของกาแฟ เขายังไม่เข้มพอของผมเนี่ยต้องเข้มแล้วก็ดีด <laughs> เลยแต่อันนี้เขารู้ว่า
อันนี้คือกาแฟคั่วกลางนะครับ
คั่วกลางใช่ไหมครับอ๋อถ้าอยากให้ดีดปี๊ดเนี่ยต้องเอาแบบมันๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับแบบมันๆตรงนี้นะครับ
อ่ากระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เห็นเนี่ยก็คือกระบวนการผลิตจริงครับของพี่น้องชาวอาข่าที่อยู่บนเทือกเขาขุนกรนี่แหละที่กระบวนการจัดการเรื่องกาแฟเนี่ยให้ได้รสชาติที่ดีที่สุดเนี่ยบอกได้เลยว่าใครอยากได้กาแฟให้มาที่นี่เลยหรือว่ามาไม่ได้เดี๋ยวส่งให้ครับ
คำว่าคนมันวุ่นวาย คือความหมายคำว่าคน เวียนขวาซ้ายจนวกวน เดินไม่พ้นทางเดิมเดิมทางที่เดินมีหมื่นพัน เอาความฝันไปต่อเติม ก่อนถึงฝันต้องมีเริ่ม เบิกทางใจสู่วันนั้น ลองเปิดใจเปิดตา เดินตามหาความฝัน มีปัญหาให้ข้ามมันคว้าความฝันให้ได้มา